สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถใช้งานนะครับ รถเก๋งใช้งานน่ารักน่ารักหนึ่งคันนะครับ มาสด้าสองนะครับ คันนี้มาสด้าสองปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ รถสวยนะครับ เครื่องดีนะครับ ของตรงของแต่งพอมีนะครับ เครื่องดีขับดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ ล้อมงล้อแม็กมาสวยๆเลย สีขาวจัดจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า มาสด้าสองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้าประตูนะครับห้าประตู รถสวยมากนะครับ รถสวยเลย เดิมๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องดีขับดีนะครับ วิ่งทางไกลสบายนะครับ เครื่องดีขับดีนะครับ โอ้โห สวยมากเลยคันนี้ ราคาเบาๆเลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีไม่ขาดดูของแต่งนะครับ ล้อแม็กยางใหม่นะครับ นี่ เครื่องทรงเครื่องเสียงมีให้ครบหมดนะครับ กระจกไฟฟ้าสวยๆเลยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ โอ้โห เบาะเบอร์ภายในไม่มีขาดนะครับ สวยสะอาดมากนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ อ่า เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ นี่ภายนงภายในสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้สวยมาก เครื่องทรงเครื่องเสียงเราพาชม อ๋อ นี่เครื่องเสียงดังเพราะๆลั่นๆพอดีพอดีนะครับ ใครหารถไปใช้สงกรานต์นะครับ พอดีเลยนะครับคันนี้ ห้องโครงเครื่องสวยๆน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับนะ พาชมภายในก่อน ภายในสวยมากนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ สวยๆเลย เครื่องดีขับดีนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำเลย เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ที่สำคัญรถเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะ เดิมๆเลย เครื่องดีขับดีนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ นี่เพจเปิดอยู่ครบมอกอยู่ครบนะครับ ซื้อใช้งานนี่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ ภาษีหกแปดนะครับ ภาษีหกแปดเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถสวยนะครับ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ เครื่องดีขับดี ภาษีหกแปดนะครับ ภายในภายในสวยเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลย ภายในสวยมาก เครื่องทรงเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาเบาๆนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เอาไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็ดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหกหกสาม นะครับ โอเค ขอบคุณครับ